ยื่นมายื่น อ่าขอเอกสารใบปาหน้าธนาคาร ก็ปรากฏว่ายื่นวันซืนน่ะ ยื่นวันซืนเมื่อวานนี้เขาโทรให้เข้าไปเอาเอกสารไปรับเอกสาร อ่า พอไปรับเอกสารแล้ววันนี้ก็ไปยื่นไถ่ถอนที่ ที่ ที่ดิน แล้วก็ไถ่ถอนแล้วก็โอนโอนเป็นชื่อน้องชาย เออ ถือว่าแต่ละอย่างนะแต่ละอย่างเราเราท่านท่าน ผมก็ขอบอกไว้เลยว่า ครับขอชื่นชมคุณเอมออนรู้จักความพอดีเหมือนลุงประดิษฐ์เลยมอบให้น้องๆหมด ครับอันเราบ่ค่อยเอาอหย่างนะครับเราเป็นคนพอเพียงต่ะคุณนายเป็นคนธรรมะธัมโม บ่ของไผเราก็บ่อยากได้ อ่าของแม่ของพ่อก็ให้น้องน้องก็บ่อยากได้ นายบัลลังก์นายมานพนาย วิหกอืม และส่วนนางอ่าจิราพรเนี่ย แกเสียชีวิตเนาะน้องผู้หญิงเสียชีวิตแล้วก็มีทายาทก็คือบุตรสาวสองคน ซึ่งเขาก็ไปอยู่ เชียงใหม่ก็ไปอยู่กรุงเทพครับ แล้วก็สามีของน้องสาวก็ไปแต่งงานใหม่มีครอบครัวใหม่แล้ว ทีนี้มันตกมาก็จะมาเป็นของ ของทายาทเนาะทายาทถ้าอยู่กันบ่ครบเนี่ยถือว่ามันก็เป็นเรื่อง อ่าเป็นเรื่องที่ลำบากถ้าทายาทเขาไม่เอาเลยเขาจะมีเวลามาทำไมทำไม อ่าเรื่องของเรื่องของเรามาก็เสียเวลาเสียเงินเสียทองกันเลย อ่าตกลงมอบความเห็นกับว่าก็คือฟ้องอ่า อ่ายื่นฟ้องเป็นผู้จัดการมรดกขอเป็นผู้จัดการมรดกก็คือให้น้องชายครับบ่บ่ได้ให้ บ่ได้ให้ไอ้ยายอ่อนดอกยายอ่อนเราบ่เอาเรา ก็ให้น้องชายครับ ให้น้องชายคนที่อยู่ร้อยเอ็ด ทุกคนก็ได้ไปหมดแล้วนะทุกคนก็มีมรดกไปหมดแล้วแต่ซึ่ง อ่าทุกมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องแปลกไม่มีใครอยากจะได้มรดก อ่าไม่มีใครอยากจะได้มรดกก็หมายถึงว่าทุกวันนี้ที่ทางมรดกมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีราคานะก็ก็มีราคาอยู่แต่ก็ดีเป็นเป็นเป็นบุญนะครับเพราะว่าพี่น้องก็ไม่ได้แย่งไม่ได้เรียกร้องไม่ได้อะไรกันต่างคนก็ต่างก็ปฏิเสธไม่อยากจะรับ ก็มีน้องชายคนคนนี้แหละที่รับให้ เออรับให้ส่วนแกจะ ให้ลูกให้หลานใครก็แล้วแต่นะใครแกจะไปมอบให้ลูกให้หลาน คือเป็นลูกเป็นลูกเป็นหลานแล้วทีนี้จะให้ใครหรือว่าจะขายก็แล้วแต่ แกบอกว่าแกไม่ไปไหนหรอกแกก็จะมอบให้ลูกให้หลานนั่นแหละ แกไม่แกไม่เอาหรอกเพราะว่าแกก็มีที่ทางอยู่ร้อยเอ็ดแกก็มีบ้านมีที่มีทางมีทรัพย์สินอยู่พอสมควร อ่าจะมาเอาทำไมของมรดกก็เอาไว้ให้ทางทายาทแกไปแต่งงานอยู่ที่ร้อยเอ็ดเออน้องชายแกไปแต่งงานที่จังหวัดร้อยเอ็ด แต่เผอิญว่าอ่าแกก็โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าเมียแกคนแรกนะครับ เมียแกคนแรกก็ อยู่ด้วยกันได้ลูกหนึ่งคนนะ ประมาณสักสามขวบสี่ขวบนะ ก็เมียตอนแรกลูกเสียชีวิตก่อน ลูกลูกนี่เป็นติดเป็นโรคระบบหอบหืดมาตั้งแต่เกิดอ่า ก็อยู่อายุได้อยู่ประมาณสักสามขวบน่าจะประมาณสามขวบเออใช่ ก็ยังเพิ่งหย่านม ยังเป็นเด็กอยู่ก็เสียชีวิต แล้ว ให้หลังมาอีกปีหนึ่งเมียก็เสียชีวิตปรากฏว่าเป็นกรรมพันธุ์ครับ เป็นกรรมพันธุ์สอบว่าก็คืออ่าทางทายาทแกก็คือ ภรรยาของน้องชายนะ แกก็มีมี พันธุกรรมเกี่ยวกับโรคนี้ติดตัวมาแล้วนี่แกก็ถ่ายทอดให้ลูกลูกเสียชีวิตแล้ว เมียของน้องชายก็เสียชีวิต อ่า ทีนี้ ไอ้ตัวน้องชายเนี่ยแกก็ มาเป็นโสดอยู่ประมาณหลายปีนะเกือบสิบปีนะนะ ก็เผอิญว่ามีญาติของ ของเมียเนี่ยนะมีญาติของเมียก็คนนั้นผัวเขาเสียชีวิต อ่าด้วยคุณงามความดีของนานบของน้าน้าเนี่ย คือ แม้เมียแม้ลูกจะเสียชีวิตแกก็ปลูกบ้านสร้างบ้านไว้ตรงนั้นนะ แกก็ไม่เอานะแกถือว่ามันมรดกเป็นของเมียบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยก็ยกคืนให้แม่ยาย ให้แม่ยายตกทอดให้ให้น้องให้ลูกให้หลานของแม่ยายเพราะว่าตัวเองไปแต่เพราะร่างกายไปเฉพาะสองมือสองเท้าเนี่ยนะนะแกก็ ให้มรดกที่เป็นที่ดินของเมียนะที่ปลูกบ้านไว้นั่นนะเป็นราคาก็หลายแสนอยู่ ก็ให้ ให้ทายาททางแม่ยายเขา ให้แม่ยายก็ไปแบ่งให้ทายาท ทีนี้